ดาราสาวตระกูลดังเปลี่ยนลุคทำสีผมใหม่แต่ถูกทักจนเสียความมั่นใจ อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่าง แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และหากใครติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นได้ทำผมสีใหม่ ท่ามกลางหลายคนชื่นชมความสวยของเธอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่ก็มีคนไม่เห็นด้วย จนกระทั่งล่าสุดเธอโพสต์ความในใจผ่านเฟซบุ๊กปรียาดาสิทธาชัยบอกว่า ตั้งแต่เปลี่ยนสีผมมาครั้งนี้ทำให้รู้ว่าการที่เราจะทักใครสักคนว่าแบบโน่นดีแบบนั้นดี บางครั้งถ้าคนคนนั้นโดนซ้ำๆมันแอบมีผลกระทบกับความรู้สึกนะ ต่อให้พยายามไม่คิดก็ตามชอบสีเดิม ทำสีทำไมเสียดายผมไม่เข้าเลย สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลที่มันคงไม่มีใครชอบเหมือนกอ อันทุกคนถ้าเรามองแล้วเราชอบเรามีความสุข ก็ควรเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้น ถ้าวันนี้เราอยากจะทำผมสีแดงเขียวส้มชมพูฟ้าม่วงหรือเรืองแสง มันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยากลอง ไม่ใช่แนะนำไม่ได้แต่เข้าใจเถอะว่าโดนคำถาม คำแนะนำทุกวันมันทำให้เสียความมั่นใจ ท่ามกลางแฟนคลับให้กำลังใจจำนวนมาก